นัทปิ่นโต channel สวัสดีครับ พบกับพวกเรา coolcool ในเกม FreeStyle Football ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีกัน 4 คนนะฮะ แต่ว่ามาร์ทไม่อยู่ ผมก็เลยต้องถอดตัวเองมาเล่นเป็นกองหลังที่ชื่อว่าแจ็คหมา
อยากให้พี่คุมหลังดีๆผมไม่อยากเห็นการเสียประตูเกิดขึ้นในเกมนี้
ระดับแจ็คหมานะเว้ย นักธุรกิจพันล้าน ไม่มีคำว่าหลุดอยู่แล้ว รัดกุมทุกกระบวนการว่ะ แต่กองหน้าอย่างตั้มเบอร์ตองอ่ะ ช่วยยิงให้เข้าหน่อยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าที่ผ่านมาจากคลิปที่แล้วเนี่ย ก็รู้สึกได้เลยว่าตีนแม่งมีเล็บขบแน่นอน เตะเบี้ยวตลอด
เอ้ย คราวเนี้ยตรงกรอบทุกลูกว่ะพี่พูดเลย
เอาวันนี้เราได้มิดฟิลด์มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นน็อตฮีฮีนะครับแหมมาเล่นมิดฟิลด์ให้
เซียนเซียน
เซียนหรือเกียน
ไอเซียนดูสถิติได้
เราเจอกับทีมที่แต้มห่างกับเราโคตรเยอะเลยนะครับ 8-9-2
<laughs>
<laughs> อัดคลิปปุ๊บแม่งเจอทีมโหดเลย
ได้ถ้าเราแพ้เราก็แค่ตัดทิ้ง
คนอย่างพี่ไม่เคยตัดทิ้งเว้ย กีฬากีฬาคือยาวิเศษ5ให้5ให้ เคยได้ยินเปล่า พี่หวังพึ่งแชมป์กับน็อตอยู่นะ
เป็นประเด็น เฮ้ยแล้วผมอ่ะ
ไม่นับ
<laughs> เฮ้ย ดูการ kick off ของผมก็ระดับโปรแล้วเนี่ยดูเนี่ย
โอ้ยดูการไขว้เท้ามันดิ
เอาไปไหน
forward midfield 2 อย่าประมาทนะ ดูท่ามันจะแท็กกันได้ทุกตัว น็อต คืนมาไม่ชัวร์คืนเลย ดูตั้มเบอร์ตองเขาโอ้เตะอัดกองหลังเขาครับ
<laughs>
เชี่ยกองหน้ามันโคตรเร็วหรือมันวาร์ปวะ ดี
เฮ้ย
ดักไว้อยู่แต่มึง
ตัดกำลังมันก่อนไงให้มันเจ็บตัว
ตั้มคืนหลังมาตั้มคืนหลังมา
ไปขึ้นไป
น็อตฉีกไปน็อต แชมป์วิ่งทันมาพี่จะโยน
โยนมาเลย โยนมา
นี่ไงขวาโล่งเลยพี่
ขวาสุดขวาสุด
นี่ดูการจ่ายนี่เขาเล่นอย่างนี้ killer pass สวย โอ้
โอ้โห
ต้องอย่างนี้ว่ะแชมป์
มันต้องยิงอย่างนี้เว้ยกองหน้า
ยอด
ไปหวังพึ่งตามเบอร์ตองรอไปเหอะมึงปีนี้ก็ยิงไม่เข้า
ยอด เฮ้ย
นี่ครับ ทีเดียวเข้าเลยครับ
ผมมายิงอัดกองหลังไงตอนนี้มันคงรู้สึกจุกอยู่ก็เลยประกบลูกยิงแชมป์ไม่ทันใ
เอ้ยแม่งวาร์ปอ่ะไอ้ห่า
ช่ใช่ใช่ใช่
นี่นะแจ็คมาครับ
ได้แล้วได้แล้วผมเก็บบอลให้ ไปเลยไปเลยใครดีใครดีใครดี
โอ้ ช้าละช้าแล้วช้าแล้วนั่นไงกูว่าละ
นี่ไงนี่ไง
ถอยถอยถอยมาฉีกฉีกฉีกออกข้างหน่อยจะได้จ่ายได้
ได้อยู่ได้อยู่
ตั้ม
นี่ไงนี่ไงฉีกมาแล้วแชมป์
จ่ายเร็วเออ
เฮ้ยอาจจะให้ไอ้แชมป์ไปไหนวะ
มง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  ใจเย็นน็อตมา ตั้มฉีกอ้าวเฮียให้ <laughs> โอ้โหดูครับ ถ้าไม่มีแชมป์ทีมเราจะไปต่อยังไงอ่ะ
เฮ้ยยังไงอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ถ้ามีแต่ตั้มเบอร์ตองจะเป็นยังไงเนี่ย
ผมต้องมันจ่ายนะเว้ยลูกนี้ดูดิ นี่อย่างคมอ่ะ
จ่ายแค่นี้ใครก็จ่ายก็ได้วะยัดเข้าไปตรงกลาง
ประตูมันคาดไม่ถึงไง
2-0 แล้วครับ อีกกองหน้านี่วิ่งเร็วชิบหาย
เขาต่อให้เราป่าวะพี่
ไม่รู้ว่ะ น็อตกันตัวซ้ายไว้
ไงเขาเริ่มเอาจริงแล้ว
ยัง อึดไม่ผ่านแจ็คมาหรอกว่ะ
เฮ้ยสวยสวยสวย สวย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 เติมหน่อยเติมหน่อยเราวิ่งช้าเฮ้ยมันค้างพี่มันค้าง
โอ้โหวาบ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 สุดๆหลังมาหลังมาตั้ม
ครับผม ครับเอาขึ้นมาก่อนพี่
น็อตหลังมา
ไม่ว่าง
เยโดทะลุไปแล้วว่ะ
เอาดิเอาดิ แชมป์
ซ้ายซ้าย
ลบ แชมป์ยืนตรงกลางนิดนึง ประมาณเส้นกลาง รอไว้ก่อนรอไว้ก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่นะ
สวยสวยสวย
สวยอยู่แล้วครับโกมา
เอ้ย
ไอ้เฮียโกมันทำไมวะเอ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยสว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 ย
โกมา เอ้ยโอ้โหโก
อะไรวะ
Goal! Amazing goal!
ไอ้ห่ามันไม่รวบให้โดนไหม
Amazing pass!
ไหนว่าจังหวะนี้อ้าวไม่ได้ดู
You know how
โอเค
คือ
to handle the ball.
กองหลังเราจะมี skill บังคับโกด้วยนะครับให้ออกหรืออยู่นะฮะ ก็ต้องดูจังหวะด้วยตั้ม
ครับ
ยังอ่ะ
มันแหลกๆวับๆไงไม่รู้พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงไปทางขวาไปทางขวาไปตัวขวา
ตามถึงขนาดต้องยิงเองใช่ไหม
ตั้มไปตัวขวาเลย
ขวาขวาขวาครับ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 ขวาพี่นัทสกัดหน่อยพี่
สกัดละ
เฮ้ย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 อะไรวะพี่
เฮ้ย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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่กดโกมาแล้ว โกมา เดี๋ยวฉีกหน่อยฉีกหน่อยแคบไปออกมาน็อตออกมา
ฉีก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 
ออกมา
ฉีก
จ่ายให้ใครวะ
สวยสวยสวย
โยนเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยมึงจ่ายให้ใครเนี่ย
แจ็ค
โยนจุดกลาง
คาบลูกคาบดอกงี้ชิบหาย ไปขวาแล้ว ซึบ
สไลด์เฮ้ยพี่
ชิบหายโอ้แม่งเอ้ยโทษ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 
Goal! That's fantastic!
sorry sorry
Amazing pass!
โอ้ยแจ็คมา ทีมนั้นเขาต่อให้เราก่อน2ลูกจริงๆด้วยแต่เขาหารู้ไหมว่าพวกเราก็ต่อให้เขาเหมือนกัน
น็อตมึงฉีกไปซ้ายหน่อย ทุกคนอย่ากองตรงกลาง
เฮ้ยไรไป
ยิง
เอาไปไหนอะ
อะไรวะอะไรวะ
เอาค้าง
ยิง
แหลก
เจอลูกวาร์ปเข้าไปครับ
Goal! Nice play!
งงสิมึงกูก็งงเหมือนกัน
Amazing pass!
ยิง โอ้เล่นแบบนี้ครับตายแล้วเกมนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือบางทีก็แหลกอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เดี๋ยวหยุด
งงอ่ะ บางทีก็เซ็งเหมือนกันนะคนที่โดนยิงอ่ะแต่เราไม่ใช่ฝ่ายที่โดนก็เลยโอเคอยู่
แต่ส่วนใหญ่เราโดนแบบนี้บ่อยนะให้ลูกยิงโดนยิงอย่างเงี้ย
กลางมาเออ
เล่น
เกียบไป
จ่ายยัดมาเลย จ่ายยัดมา
ตามเอา
จ่ายยัดมา
โอ้แรงอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โยนเข้าไป
ไปโยนยิงเลยอ้าว้
โอ ตั้มเบอร์ตองจริงๆด้วยตัวจริง
เฮ้ย
บางไว้น็อตเข้าเสียบเลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยค้างเงี้ย ปล่อย
มาวิ่งอีก สวยสวยโอเค
โอเคครับครึ่งแรกจบไปที่ 3-2 แล้วมันพิมพ์คำว่าควยมาให้เราครับ
ครับผม
เสียใจด้วยนะที่มึงพิมพ์มานะออกคลิปกู เนี่ยพฤติกรรมบอลไทยเป็นอย่างเงี้ยครับเราถึงไม่ไประดับโลกพอที
ลิเวอร์พูลเลยนะ
ผู้เล่น
This is our chance.
จิตใจหยาบช้าอย่างนี้
This is our chance.
ฉีกหน่อยโว้ยน็อต
จ่ายยัดมาเลย เอาวะ
หลังได้นะไม่ได้หลังมา ไม่ได้หลังมา
โอ้โหไม่ได้ นี่ไงหลังไปแล้วพี่
เดี๋ยวคือหลังเลย เล่นเซฟครับ น็อตฉีกไปซ้ายหน่อยจ่ายไม่ได้ตั้ม
ครับเรียกทำไม
กูพูดผิด
ตามเอา
ยิง
ยิงอยู่นี่ไง
โอ้ยตั้มเบอร์ตองจริงๆด้วย
ผมเล็งไปที่เสาแรกนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยโห
โอ้ยไม่ถึงหนีบอลกันหมดเลยโทษพี่
นี่
แชมป์ตามตัวขวานะ
ครับผม
แชมป์มึงล้มบอลมาเนี่ย
โยนนะพี่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ต้องกดให้โกกลับก่อน
น็อตน็อต
มาแล้วพี่ ตั้ม
โอ้โหมึง
ไม่ใช่ไม่นั่นไม่ใช่พี่
น็อตติดเลยกูรออยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีนี่กูเอาเอง
สวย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  อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ยมันเอาไม่อยู่มันเอาไม่อยู่เราแกงเราแกง
ฉีกไปหน่อยจ่ายไปดิ
เราแกงเราแกงเอาไปดิ
โอ้โหเก่งมากพ่อเอ้ย
พี่มันเอาไม่มีใครเอาผมอยู่เลยพี่
จ้าพ่อกูเลี้ยงเข้าโกเลยเด็
They know how to handle the
ไอ้ถ่วงเวลาไปดิไม่ไล่ด้วยเอาดิมีเวลาทั้งวันน่ะได้อยู่เสมอ
เอา มัน ใจเย็นนะอึด
อึดอึดมานี่เร็วอึดเร็วอึดเร็ว
เดี๋ยวใจเย็นใจน็อตตัวซ้าย
โอ้ยแม่งเข้าสองตัว
สวยสวยสวยเอาไม่สวยละ
ชิบหายแล้วยังไงวะเอ้ยโกออกมา
เฮ้ยพี่นัท
พี่ให้โกออก
ดีมากแจ็คมา
ขวามาขวามา
ขวาอะไรวะ เอถึงด้วยถึงด้วย
โอ้โห
แชมป์แชมป์
แน่นอนจริงๆเอาไป
พี่นัทสกัดได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
พี่นัท
offside offside offside
เฮ้ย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว เสียบไอ้สัตว์
เราเทแล้วเอ้ยเอ้ยเตะไปเตะไป
โอ้โห เว้ย
กูให้โกมาละโกกลับโกกลับโกกลับกลับไปกลับไป
สกัดสกัดสกัด ให้น็อตให้น็อตเอ้ยน็อตสวยไม่สวยแล้ว
ประคองไว้หน่อยตั้มตั้มอย่าเพิ่งลงมาตั้ม
อ่ะฮะอะไรนะพี่
อย่าเพิ่งมาอย่ามาทับตำแหน่งพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเล่นกองหน้าขึ้นไปไล่หน้านู่น มากูงงอีก จึกชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่
เอ้ยแจ็คมา
นี่ไง
โกกลับเร็ว
เนี่ยพอไม่ให้เบอร์ตองคุมหลังก็เป็นไง
มันว้าป่ะงงอ่ะบอลอยู่ไหนเนี่ย
บอลไปไหนวะพี่ บอลไปไหนแล้ววะอยู่กลางสนามพี่อยู่กลางสนามผมเห็นแล้ว
กูว่าไม่ใช่อ่ะมันมั่วมากเลยตอนเนี้ยเอาเฮีย
นี่ไงได้แล้วได้แล้ว
นั่นไงมาละ
เฮ้ยแชมป์เตะมา
แชมป์หลังมาแชมป์
เอาไปพี่ตั้ม
สวยสวย
ทำไม่พอหรอก
พอพี่ผมค้าง
บอล กูก็ค้างเหมือนกันเนี่ย
น็อต
ยิง เอ้
Awesome!
ย
เกมนี้นี่กองกลางสองตัวทำเกมใช่ไหมเนี่ย
Fantastic goal!
เป็นเกมที่วาร์ปที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วนะครับตอนนี้
Amazing pass!
คือมึงค้างชิบหายและเนรนาถหมด
เลเซอร์ไงจินไว้
บอลเทรเซอร์
Show them your moves.
Overwatch ใช้ skill วะเนี่ย
ข้ามเกม
ไหนอยู่ไหน
น็อตขวาไปก่อน
น็อตใจอย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งใจ
แชมป์วิ่งนะแชมป์วิ่ง
ตัว เราวิ่งช้ามากแต่เราแข็งแกร่ง
โยน
เอากลางมาดิ
ตั้ม
โอ้ยกูโดนเสียบหัวทิ่มเลยขอโทษครับ
แข็งแกร่งจุงกระเบ
แกล้งทำไมหน้าทิ่มวะพี่
ย เอาไป
เฮ้ย เด้
ลงมาเติมหน่อยเอ้ยไม่ใช่ลงมารับหน่อย กูจะเข้านะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าเลยพี่
จึก เข้าก่อนแล้วลงมาแล้วนี่
นี่ไงสวยสวยสกัดได้ไหมอ่ะโอ้ยโอ้ย
สวย โกมาเอ้ยเอ้ยเสียวโว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ เมื่อกี้ผมสกัดป่ะ
ไม่ใช่พี่เรียกโกมา
อ๋อ
เป็นความดีความชอบของโกนะ นี่แน่ไป
<laughs> มาเร็ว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 
ไปดิพี่ตั้มวิ่งไปดิ
จ่ายกลับมาดิจ่ายกลับมาขวาจ่ายมาขวาก่อน
ไปที่จ่ายแล้วเนี่ย ไปขวาไปขวาไปขวา
แชมป์ฉีกมาหน่อยแชมป์
วิ่งอยู่พี่
เฮ้ย
ไม่
มันกระเด็นไปข้างหลังอ่ะ
ถึงลงก่อนลงก่อน
ใจเย็นใจเย็นขอปิดตัวกลางหน่อยเดี๋ยวพี่เข้าตัวนี้เอง
ตัวกลางนี่ไงโอ้ยโอ้ย
เสียบ โอ้ย
ใครพุ่งผมวะเมื่อกี้
Amazing pass.
เฉย
พี่เอกอาจารย์
ไอ้ยังนำอยู่แป๊บเดียว10 วิเอง
10 วิครับเล่นเกมรับเต็ม steam พวกเรา
You know how to handle
เดี๋ยวผมเอาบอล
ต่อบอลพี่ต่อบอลทงเวลาทงเวลา
ฉีกกว้างๆฉีกกว้างๆจ่ายบอลลิงชิงบอลเร็วน็อตฉีกไปเอามาดิ
มา เน้นเข้ามุมธงเน้นเข้ามุมธง
จ่ายเร็วจ่ายมามึงอะ
เข้ามุมธงเข้ามุมธง
มุมธงมุมธง
<laughs>
เออดีดีดี
อ้าวลาวคุยอ้าวออกคลิป
เนี่ย เล่นบอลอย่างเงี้ย
ออกคลิป
รู้จักคำว่าแท็กติกไหมครับฮะ ลูกฟุกทั้งนั้น น็อตพิมพ์เนแพ้ก็คือแพ้ อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องไอ้สัส
อย่าร้องอย่าร้อง
แม่ง
โคตรขิงอ่ะ
เป็นนักร้องเหรอไงละมึงไงละมึง
งองแงหายเลย
เจอ
เกมแรกก็เดือดแล้ว
ถ้าลิเวอร์พูล555ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ ต้องไปปรับทัศนคติตัวเองนิดนึงนะครับ
เย็นสัตว์
เพราะกูก็ค้างเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่มึงค้างคนเดียวบอลไทยเนี่ยไม่ไปบอลโลกเนี่ยเพราะอย่างนี้แหละ
เขามีพี่นัทเนี่ยเหรอ
ใช่เพราะกูเนี่ยแหละ ตั้มทำสกอร์ยังฮะเกมนี้
เฮ้ยผม assist ไป10
ที่
กว่าลูกแล้วเมื่อกี้
โอ้โมโมมายังไม่เห็นยิงเลยอ่ะคือเกมนี้คนไทยเล่นเยอะมากนะในเซิร์ฟนี้มีแต่คนไทยงั้นเลยเรือนจำเด็กหอแปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้
รู้จักแต่กล้วยนะครับกล้วยเมื่อกี้ลิเวอร์พูลแจกกล้วยมาให้เรา
ออกคลิปด้วย
ร้องร้องร้อง
ออกแจกออกคลิปไปก็ไม่เป็นไรนะเราเล่น
เอ๊ะกอง
ร่ำร้อง
เดี๋ยวนะพี่กองหน้าผมใส่เบอร์2ว่ะทำไมของพี่ใส่เบอร์ 9อ่ะ
ก็ให้ตาม เอ้ามันก็ตามคนเล่นนั่นแหละ ตาม skill อ่ะพวกเราเล่นแคบนะรู้ไหมรู้ตัวไหมต้องบีบออกกว้างหน่อย
โอ้ยยา
ยิง
โยด
ยิงสิวะ
<laughs> เบียดกันเฉยเลย
เอ้าเชี่ยอะไรเนี่ย
เอาพี่ทำไ
เฮ้ย
warp
โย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 
มค้างงั้นน่ะ
กูว่ากูก็กดสกัดได้เนี่ยแม่งชอบ warp เงี้ยขวามาน็อต ขวาเว้ยโอ้โหย้อนหลัง แชมป์
ตั้งใหม่ตั้งใหม่ขวาเลยครับ
ไงครับไป
โยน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 เลย โอ้
ลึกไป
โอ้ยไม่
มึงโยนหรือมึงคืนโกเนี่ย
ขอโทษ โทษครับโทษโทษ
เฮ้ยเฮ้ยโหทิม
เชี่ย
แจ็คมายังไงแจ็คมา
โก เรียกโกเดี๋ยววะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมสไลด์งั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกเตะไปดิ
ทรงเนี่ย โกแม่ง ยังอยู่ อะไรอะอะไรอะกึกกักกึกกักคืออะไรอะ
ไม่รู้อะไรพี่ไม่รู้อะไรพี่
อีกแล้วอะเป็นไรเนี่ยเน็ตใครห่วยวะเนี่ย
ของผมเปล่าวะ
ไม่ต้องน็อต นี่ครับเด็ดขาด
Get out of the way.
ไป
ฉีกหน่อยตั้ม
ฉีกมาฉีกมา
ไม่ได้หลัง
ไม่แพ้ผมอยู่หรอก
โอ้ยทำไมต้องทางซ้ายวะ
ไม่มีใครเอาผมอยู่ แม้แต่ตัวผมเอง ตั้มดันขึ้นมานิดนึงพี่ดูตัวสุดท้ายเอง
ดันครับดัน ครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันทะลุช่องไปแล้วพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่นี่โคตรสุดยอดเลย
ขอบคุณครับ
จ่ายยัดไม่ได้เลยเอ้ยเอ้ยขออีกทีขออีกที เอาไปนู่นแล้วเหรอ
โอ้ ยอยากเห็นตั้มเบอร์ตองเขายิงบ้างจังเลยอ่ะ
Amazing pass.
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ เรือนจำเด็กหอครับ
You know how to handle the ball.
กูไม่เข้าใจว่ะ เรือนจำของเด็กที่อยู่หอเหรอ
น่าจะประมาณนั้นพี่เขาคิดอะไรไม่ออก
ประมาณว่าหอมันเข้มงวดเหมือนเรือนจำละมั้ง
ทุกคนฮะ หาที่ว่างเร็ว
ลงมารับแล้วพี่ ไปน็อต
สวยยิง
เฮ้ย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 ขออีกที
โอ้ไม่ถึง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยทำเป็นหลอกกูรู้ว่ามึงเชี่ย โอ้โกมาแล้ว
จัด
ไปไปนัดไป
ไม่ต้อง
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่มึงปล่อยเอามึงเอาปล่อย
ซ้ายมา
ไม่ได้ก็หลังนั่นไง
เฮ้ย
อย่าฝืนอย่าฝืน สวยครับ
สวย
อะไรวะเนี่ยเอาแยะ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 
อ้าวอ้าว อ้าว หายแล้ว
เอาแยะเอาแยะอะไรวะเนี่ย
อ้าวแล้วกันแล้วกัน
โคตร teleport โคตร ping
ดี
เติมหน่อยดูพี่ตั้มเอาไปหน่อย
เออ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 
น็อตฉีกไปอีก
น็อตน็อตน็อตโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนเตะ
กูว่าแล้วเชียว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ไม่ได้ละต้องมาคล้องโก้มา
ไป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 แชมป์
ขวามาขวามาขวามาน็อตขยับเข้ากลาง
แทงมาแทง
จะ
ฉีกไป
มา
โยนนะครับ
ซ้ายแล้วพี่
แทงมา
หลังได้พี่หลังได้หลังได้โยนให้
โยนแล้วครับโคก โอ้โหโยนอย่างงี้
โอ้โหต้องคิดถึงแชมป์ว่ะ
สุดยอด
มีส่วนร่วมกับเกมทุกคนยกเว้นตั้มเบอร์ตองครับ
Yes, goal! Amazing pass.
เมื่อกี้ผมลงมาช่วยหลังพี่
ดูดิโอ้ตาย แล้ว
Find your mark.
เฮ้ย เรามันก็เหมือนตัวล่อ
ไอ้เหี้ย
นกต่อ
คอยกด สั่งโกครับ น็อตดันขึ้นไป
อยากให้พี่ดูที่แท็กติกการเล่นของผมมากกว่าการทำประตู
พักบอลที่ตั้มหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้สิส่งมา
นี่ <laughs> ทำไมบอลมันผ่านตั้มไปหมดเลยฮะ
<laughs> ไม่รู้เฮ้ยดูดิไม่ถึง
โอ้โหเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรประคองอยู่
อ้าวค้างอีกแล้ว
ได
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
้สกัดได้
ไงน็อตไป
โอ้ย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่เป็นไร
มันล้ำหน้ามันล้ำหน้ามันล้ำหน้าอ้าวไม่ล้ำแล้วเหรอ
ชีต ไม่ล้ำไม่ล้ำโก้มา
เมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลยอ่ะ
ไอ้ โดนเลย
เมื่อกี้ยังขึ้นธงอยู่เลย
Goal! That's fantastic!
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ครับยังนำอยู่ยังได้อยู่
เล่นมุมธงเล่นมุมธง
มุมไม้แล้ว
เอาแหลกไอ้เหี้ยแหลก
เร็ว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 
วาร์ปจุงเบย
ส่งมายิงไกล ไม่ทันแล้วโอ้
มันแหลกพี่เมื่อกี้มันเล่นหน่วงไปวินึง
โอเค ยังนำอยู่นะครับก็ รอดูว่าตั้มจะทำได้หรือไม่ในคลิปในวันนี้
เฮ้ย
ผ่านไปเกือบจะ2เกมละ
This is our chance.
ตั้มได้บอลไหมน่ะ
<laughs> ไม่ได้สิ
โขกมาโขกมา
ทางนี้ทางนี้ทาง
ใจเย็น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 
นี้ทางนี้ทางนี้
หาช่องหาช่องหาช่อง
ผมโดนประกบผมโดนประกบ
น็อต ช้าน็อตมึง
ปลากบนี่กินได้ไหม
มันกระตุกอะ
ช้า โกมาเฮีย
สุดยอดว่ะพี่นัทการใช้โกผมว่าพี่น่าเป็นไปโกมากกว่า
แหม ตั้ม
ดิมาดิเข้ากลางเข้ากลางเร็วเข้ากลาง
โยนดิ เนี่ยโอ้ ล้มหัวที่หัวต่ำ
เฮ้ย <laughs>
เอาไรน็อตมึงเข้าเลยตัวนั้นน่ะเข้าเลย ไอ้เหี้ย
แชมป์แชมป์
เฮ้ยโอ้โห
คืนหลังก่อนได้ไหม มาอย่างนี้ก่อนแล้วกันรับบอล
ไป ดีมากครับตั้ม
ตั้ม หลุดแล้ว
สวยสวย
ตั้ม
อะไรพี่
ตั้มโอ้
Goal! Nice play!
บอกแล้วเกมนี้แหละ
โอ้กูรอตั้งนานหาเอ้ยยิงก็ทีเหอะกองหน้า
Amazing pass!
เปิด
กองหน้าเท้าบอดของเราก็ยิงเข้าไปและยิงตรงตัวโกด้วยนะครับผมว่าน่าจะเป็นบั๊กเกมทำให้บอลเข้าไป
Find your mark.
เอ้ยผมเล็งแล้วยิงลอดหว่างขาไงพี่
ไป
นี่ดูยิงให้ดูอีกที มาโอ๊ยโอ๊ยขอโทษครับ
แม่งไม่ล้ำว่ะเมื่อกี้ล้ำอยู่ดีมากดีมาก
สามนี่มัน ขัดเก่ง
แชมป์เข้าหน่อยแชมป์
To handle the ball.
โอเค
พี่ตั้มเก่งเข้ารัวๆเลยเว้ย น็อตเอ้า
มันต้องโดนสักอันหนึ่งอะ
น็อตฉีกไปซ้ายแล้วจ่ายมาขวา
หลังได้หลังได้ หลังมีหลังมีพี่นัทหลังมี
ยิงเลยพี่นัท
ไม่ได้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 เดี๋ยวตามไปตามไป
พี่นัท ตามอยู่ตามอยู่
กลัวโกมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยมันเลยมันเลยพี่มันเลยพี่
โกกลับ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 ไม่เป็นไร
โอเค
เอาออกมากดดันนิดนึงนะ
เมื่อกี้มันเห็นผมวิ่งตามมากันเลยรู้สึกกดดัน อ้าวพี่เงียบทำไมวะ
ฝากเกมฝากบอลฝากบอล
กูเลี้ยงบอลอยู่เหี้ยกำลังมองว่าจะจ่ายตัวไหน จะตบมุกอะไรทุกจังหวะเนี่ย
โยนมาครับโยนมาโยนมา
ไปค่ะไปค่ะโยนละค่ะ
สวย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 
ปัง
อีกที
ปัง
อีกทีดิ
อย่าแย่งกัน
ไม่ได้เมื่อกี้วิ่งซ้อนกัน
ล้ำหน้าจ้า
ตามไป
พี่นัทพี่นัทขวาขวามาพี่เร็ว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 
จ้า จ่ายแล้วจ้า
โยนมาเลยพี่
โอ้อูอือ
เฮ้ย
จิตใจ แคบยิ่งกว่า ซอยวัชรพล
คือถ้าเป็นชีวิตจริงผมยิงเข้าจากตรงนั้นบ่อยนะ
นี่แน่ไอ้หอย
มันจะคิดว่ามันเหมือนกับตัวจริงของผม
สวยเล่นเลย
ตั้งมา
ไล่ประกบขอตัวซ้ายตัวหนึ่งช่วยตัวซ้ายตัวหนึ่งซ้ายซ้ายซ้ายไปซ้ายไป
ได้ครับได้ครับได้ครับ พี่นัทมันโยนพี่
กลับไปก่อน
เอาโก้มาเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิ
มาเขาเรียกมาปิดมุมเฉยๆนะบังคับให้มันต้องเล่น จ่ายเข้ามาเราก็ตัดได้เพราะเราอยู่ข้างในเยอะ นะเฮ้ย
คือพี่คำนวณไว้หมดแล้ว
ถูกต้อง
แย้มาไป
น็อต
อยู่ในการควบคุมของพี่หมด
โอ้ยยาไม่ถึง
เอ้ยไอหลามนี่มันร้ายกาจ
ปล่อยมึงล้ำกูปล่อยมึงล้ำไป
ไอ้หลามไหนพี่มีหลามสองตัวในสนาม
เฮ้ยไอ้เฮียมันอย่าค้างงั้นดิกูไม่รู้มึงไปไหนแล้วอ่ะ
หลามฟังมาเลย เฮ้ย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  เฮ้ยพี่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 
เชยโทษโทษโทษ
Awesome!
แม่ง
อะไรนำอยู่นำอยู่
Fantastic goal!
ครับครับ
จังหวะมันขลุกขลิกอะ
Amazing pass!
ด่าแบบลิเวอร์พูลไหม
ไม่น็อตเราไม่เล่นอย่างนั้นดูดิ
ทำไมน็อตต้องจุดชนวน
มาอย่างงี้กูเข้าไม่ถูก อีก
You know how to handle the ball.
เอาพี่ใจเย็นใจเย็น
16 วิเล่นเกมรับกันครับทุกคนฉีกฉีก
เกมรับที่ไหนเขาเล่นฉีกวะ
เอาก็ฉีกออกไปให้มันวิ่งไปไง เราได้มีพื้นที่เล่นนะ
ไอ้หลามมันประกบอยู่
ถ่ายบอลถ่ายบอลน็อตถ่ายบอลถ่าย
กลางนี้เปล่ากลางนี้เปล่า
ตามผมว่าง
โอ้ยืนรอเป็นชั่วโมงแล้วนั่นน่ะ
เอาไปดิ นี่ไง
โอ้เท้าซ้าย
ลงมาให้หมดลงมาให้หมดลงมาให้หมด
มันโยนแล้วมันโยนแล้ววินัสสกัดได้เปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่
เชี่ย ใจเย็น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 สติสมาธิ
เดี๋ยวผมยืนเป็นเพื่อนโกเอง
นี่นะ
สวยสวยสวย
จบจบ
เอ้ยจบว่ะ
โอเค
แจ็คหมา MVP
โอ้โห
โหนี่กูเล่นกองหลังกูยังได้ MVP เลยดูดิแล้วตั้มเบอร์ตองอ่ะ
<laughs> เฮ้ยผมยิงให้ลูกยังไง
แท็กไป6ฮะ
นี่ถ้าผมไม่ยิงลูกที่3เนี่ยจะชนะไหมทีมเนี้ย
<laughs> ก็ยิงเหอะเป็นกองหน้าก็ยิงเหอะ อีกสักเกมแล้วกันนะครับให้ตั้มเขาได้แบบได้แสดงสิ่งดีๆบ้างไม่งั้นมันเปลืองเน็ตอะอัพขึ้นมาแล้วก็ เปลืองเน็ตบ้านพูดตรง
คนอย่างผมมายิงแค่ลูกเดียวก็ทรงคุณค่าแล้ว
จริงเหรอวะ
<laughs>
โอ้เขาบอกว่า you may encounter more skillful อาจจะเจอทีมโหดๆนะครับผมก็เลยกดไปเลยเพราะว่าเราก็มั่นใจในฝีเท้า
เจ้าของผมเหรอ
ของน็อตแล้วก็แชมป์นะครับ
<laughs> เออ
นี่ไง
เฮ้ยไม่เท่าไรแปด
แมววิ่งผ่านว่ะแล้วก็กองหน้าชาวจีนหนึ่งท่านกองหลังชาวจีน
อ่านว่า
ฉีเศร้าปุยฉีฉำหัวไปครับ จบเกมสุดท้ายด้วยสกอร์ clean sheet ให้ดูหน่อย
โอ้โหทำได้ปะวะ
ใช่
เฮ้ย
นั่นไง
นั่นไง
โอ้โหแม่
นั่นไง
ถึงก็แหลกแล้วอ่ะ
งเริ่มมาก็ค้างเลยชิบหาย
นั่นไง
โอ้โหแยกนักเตะแยกล่างกูไปไม่ถูกทางเลย อะไรของมึงวะ โอ้ยเก็บ
เตะไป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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จ้า
ใจเย็นใจเย็นอย่าหลุดตำแหน่งกัน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ถอยไปขึ้นหน้าไป
มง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 สวยสวยสวย
น็อตส่ง โอ้โหมึงส่งเฮีย
จ่ายซะเผื่อเลย
แม่งส่งแล้วก็เล่นเองชิบหาย หลังมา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 
ใจตัวเอง ไม่หลังไม่หลังไม่หลังยิงเลย
โอ้ย
ดูดีดูดี บอกว่าอย่า warp เริ่มมาแม่ง warp เลย
มาตรงกลางๆหน่อยมาตรงกลางๆนั่นแหละที่ตั้มตรงนั้นแหละ
เออโยนมา โอ้ยมันได้ก่อนวะ
มันอยู่สองอยู่มันตามประกบสามเลยเมื่อกี้
ดีมาก
รู้ว่าพี่ คือตัวความหวังของทีมนี้ไง
เอาไปพี่เผื่อนั่นน่ะ
ใจโอ้โหน็อตลง
โทษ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 
ประกบแยกไปคนละตัวแยกไปคนละตัว
ครับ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 ผมประกบผู้หญิงเองพี่
อย่ามั่วไอ้น็อตกลางพอ น็อตเข้าเลย แชมป์ขอตัวดำ
ผู้หญิงคนนี้เป็นของผมเอ้ยอย่าวับ
บังทางไว้ก่อนมันเล่นยากอยู่
ผมที่ไม่คุยกับโกฝ่ายตัวเองกันเนี่ย
คุยอุ้ยขอโทษพูดยาว
สวย
ตัดออกตัดออก
<laughs> มันตามอารมณ์ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษยากไปยากไป
เล่นบอลมันยึกยักยึกยักเราต้องเสียบให้ขาดครับ
โทษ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 
เมื่อกี้คือพูดว่าคอยกำลังคอยอยู่ อุ้ยอย่า
มองไปมองไปได้ปะ
ได้เอ้ยโก
ผู้หญิงของผม
หายแล้ว
ผู้หญิงของผม
Goal! That's fantastic!
กูว่าแล้ว
Amazing pass!
ผู้หญิงของผม แล้วผมไปไหนอะ ดูดิปล่อยวิ่งมาเนี่ยโอ้ตายแล้ว
ฮะ
You know how to handle the ball.
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ช่วยคนอื่นอยู่ไง
ส่งหน่อยส่งหน่อยมันสกัดหัวอยู่
ไปส่งแล้วยิงเลย
โอ้เยโดชนคาน
เฮ้ยเข้าเปล่า
เอาค้าง
อะไรวะเนี่ย
อ้าวไม่รู้อะไรพี่แล้วบอลไปไหนวะ
กูยืนมองบอลแบบงงๆอยู่เนี่ย น็อต ส่ง
ขวามีขวามีขวามีครับขวามีส่งมายังเนี่ย
ขวาหน่อยครับ โอ้ยนี่ก็แหลกจังเลย
โอ้ยแหลกมากเลยอะ
อันนี้บอลอยู่ที่ผมยังวะ
บอลอยู่ที่เขาแล้ว
บอลอยู่ที่เขา
ขาด
ผู้หญิงของผม นี่ได้แล้วผมเสียไปแล้วเสียไปแล้ว
เป็นเพราะมีคนจีนมาด้วยแน่ๆเลยแม่งดึงมากเลยเนี่ย
ใช่เหรอพี่
ขอลงมาช่วยหน่อย
ผู้หญิงของผม เอ
ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ
<laughs>
เฮ้ยเล่นเกมบุกหน่อยเราตามอยู่
ไงนี่ไง
ไป
สวยแชมป์เข้ากลางยัง เราบอกด้วยว่าตอนนี้มันแหลก
หวด
โอ้แม่ง
น็อตไปเอาน็อต
สกัดพี่นัทสกัด
อย่า
ล้ำหน้า โอ้ยไม่ทันผมวิ่งช้า
โอ้โหตำ จิตใจตั้มแม่ง <laughs> น็อตเข้าเลย ใจเย็นใจเย็นกูดูอยู่
สกัดผู้หญิงของผม เฮ้ยไม่โดน
สกัดอย่างนี้โอ้โหพ่อเอ้ย
Goal! Yes, goal!
อีกแล้วอ่ะ
Amazing pass.
นอกจากเกมรุกของตั้มจะไม่เด็ดขาดแล้วเกมรับของตั้มยัง <laughs> โอ้ตายแล้ว
Find your mark.
ไป
ตายแล้ว2 เม็ดแล้วจ้า
เฮ้ยเธออ่อนให้เขาหน่อยดิ
มันเพสซิ่งแล้วด้วยเนี่ย
พี่เหลืออีก30 วิเด้พี่ตั้มเอา
กลับมา
แชมป์ตรงนี้ไง
ยิง
ยิงเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลยยิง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 
วะ
Yes, goal!
ยิงอ่ะติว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 
พร้อมกันเลยนะ
Amazing pass.
ติว
<laughs>
เอาหน่อยเว้ย
เดี๋ยวผมเอาจริงดีกว่า ว่ะ
You know how to handle the ball.
striker แม่งวิ่งเร็วว่ะเงี้ย ดี
ไง
ลูกเดียวนี่คุยจังเลยวะ
อ่านทางบอลพยายามอยู่หน้าเขาไว้
<laughs>
Move out of the way.
บังหน้ามันอ่ะ
นี่ผมยิ งสองลูกนะเนี่ย
เอาอีกแล้วอีนี่
อีกลูกแฮตทริกนะ
ตั้มคนเดียวเลยตั้ม
ได้ครับได้ครับ
หรือจะให้พี่ช่วยหรือยังไงยิง
เอียงขวาหน่อยแล้วยิง
น็อต
เฮ้ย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 ขอโทษ
ไอ้ ใจเย็นใจเย็น
ถ่วงเวลาแล้วมันถ่วงเวลาละ
อย่าซ้อนกัน2ตัว
สวย
ตามพี่ตั้มขอบอลขอบอล
เอาไปดิเอาไปดิเฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้น
ยิง ทำดีทำดี
จุดเริ่มต้นมาจากตั้มเบอร์
Amazing pass.
แจ็คมา
ตองไง
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
ผมเหรอ
ไม่แชมป์
<laughs>
โอ้ให้มันรู้เนี่ยตัวจริง
เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบ
เออ
Still have time.
โอเคครับครึ่งแรกจบที่ 2-2 เจอทีมที่มันแบบสนุกสนุกหน่อยอย่างเงี้ย
ได้ใช้ได้
มีลุ้นกันหน่อยครับ
For offense.
มา
This is our chance.
เอาบอลไป
สวยแล้วยังไงอะจบไหมอะ
ยิงพี่ตั้มโอ้ย
นี่ไงโอ้โหเว้ย เดี๋ยวเว้ยโก
หลังยาวหลังยาว
นี่โกมือมันเจ็บแล้วอะผมรู้เลย อุ๊ยมันประกบอยู่
นี่ ดีดีไปตั้งใหม่ไปตั้งใหม่ฉีกไป น็อต
ไอ้แชมป์อยู่ตรงไหนกันแน่วะ
ผมจะวิ่งซ้ายแล้วพี่นัทมาซ้ายผมเลยต้องวิ่งขวาไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะจ่าย
ใครก็ได้มารับบอลนะพี่นัทเนาะ
มา คืนโกครับ
How to handle
โยนได้เลยนะ
ยิงเนี่ยน็อตน็อตกลับมาน็อต เฉย เอ้ยไม่ได้ด้วย
ลงอยู่พี่ผมลงอยู่
ไม่ผมตามผู้หญิงเองพี่
โอเค
เฮ้ยสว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 ย
ตามผู้หญิงครับพี่
<laughs>
เราต้องนำให้ได้ก่อนเว้ย
ได้ครับพี่
อึด
สวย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 แชมป์ทันเปล่า
ไม่ทันพี่ เอาไวกว่า
เอาติดไว้นะ ติดไว้ก่อน tackle เอา
นี่ไง
ดันดันดันไปเลย
สองคนสองคนฉีกกันไปดิฉีกกันไป
น็อตเอาน็อตเอาน็อตเอายิงเลยยิงเลยอย่าส่งอย่าส่ง
ตามฉีกไปเลยพี่
ฉีกไปอีกฉีกไปอีกยิง
ยิงพี่ตั้ม
เชี่ยถ้าไม่เข้าก็เฮียแล้ว
Goal! That's fantastic!
โล่งขนาดนั้นนะพ่อ
Amazing pass!
แฮตทริกแล้วพี่วันนี้
ติ๊ดติ๊ดติ๊ดแฮตทริก3แมตช์รวมกันนะ
ใช่
โอ้โหกล้าพูดชิบหาย ไม่ดูครับไม่ดูครับ
โอ้ยแก เรานำแล้วพี่เรานำแล้ว
ผู้หญิงของผมอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวดิตามอยู่
ไปเข้าตัวหน้าตัวหนึ่งไม่มีคนไล่มาเลยอย่าให้มันเล่น
เอาก็ต้องเป็นนี่ไง
เล่นไปเล่นไปสลับกัน
แล้วผู้หญิงใครตามอ่ะ
พี่เอง
โอเค
อีตัวนี้มันแสบอยู่เนี่ยดูมันดิ อีห่า
ไอ้นั่นไปไหนวะ
มันถ่วงเวลาไงถ่วงทำไมวะ
มันเรื่องของมันเลยไม่รู้เหมือนกัน
ตัวมาบอลกูนำ
สงสัยไม่ได้มาด้วยกัน
มันคงคิดว่ามันนำอ่ะดูเลขผิดเปล่า อ่ะ
นี่ไงเอาพี่
อึ๊
นึกว่าส่ง
โอ้โหไม่เป็นไรสกัดเฉยๆใช่ที่เป็นหญ้ากับบาล็อกนั่น
สกัดที่เป็น เดบิกใช่ไหม ไม่เล่นดีกว่า
อึ๊ด แป๊วหน่อย
เฮ้ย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 ขวาสวยสวย
อึด
สวยพี่
สวยสวย ผมเอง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 ไม่เป็นใครเอาผมอยู่พี่
เติมนะพี่
พี่ไม่ใครเอาผมอยู่ เดี๋ยวแชมป์ข้างหลังหน่อยแชมป์
กูยืนดูนิ่งๆเลย
เอาไป
ผมเติมไม่ได้อะ
น็อตขึ้นมาน็อต เร็วๆขึ้นมา โยนนะโยนนะโยนนะ
โยนมาโยนมาโยนมาไม่แม่นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหนวะไหนลูกโยนพี่อะ
เอาโยนออกไปข้างนอกไงโยนเข้ามาจากข้างสนามไง
อ๋อ
ทุ่มมาน็อต
สายได้สายได้เข้ากลางเข้ากลางนี่ไง
ตั้มหมดแล้ว ยิง
ยิง
You know how to
เฮ้ยเฮ้ยซ้ำดิซ้ำดิอ๋อ
corner corner corner
พี่ตัวผมโขกแรงมากเลยโยนมาทางตัวพี่เลย
ใจเย็นสิ กูยืนหลังสุดเลยดีกว่ารอไว้
โอ้ยา
ไม่ถึงไม่ถึง
ลงมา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 
พี่ผู้หญิงของผม
ไม่ต้อง
ตั้มยิง
เออเอาไม่ทันมันเสียบก่อนนะโอ้
ส่งคืนมาได้ป่ะน็อต ใจเย็นใจเย็นไล่เลยไล่เลยไล่เลยพี่อยู่หลังแล้วไล่เลย
ผมตามผู้หญิงผมตามผู้หญิง
ไอ้เฮียแม่งทะลุกลางว่ะ
เฮ้ยพี่ไอตัวกลางเอาไงเนี่ย
ได้อยู่
เฮ้ยไม่ทันนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นเรานำอยู่
ลากเข้ามุมธงเลยไหม
ใจเย็นดิ <laughs> เป็นนาทีเลยใช่ไหม
เฮ้ยผมเองผมเองไม่เป็นไรผมอยู่
น็อตไปซ้ายสุดน็อตขึ้นไปเลยเดี๋ยวกูดูให้
ให้แชมป์ก่อนให้แชมป์ก่อน
น็อตเอา
กลางมีกลางมี
กลับเข้าไปดิกลับเข้าไปยิง
พี่ตั้มยิง
โอ้มึงจะเลี้ยงเข้าโกเลยไหมพ่อ
กดยิงแล้วนะ
แชมป์ไปขวาเลยแชมป์
กำลังมาพี่
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยอย่าให้มันเล่น
เข้าเลยต้องเข้าต้องเข้าแชมป์สไลด์สไลด์
โอ้ยอย่า
เตะไปเตะไป
เคลียร์ ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่น็อตได้น็อตได้
ใจเย็นใจเย็นแยกกันแยกกันส่งบอลน็อตส่งบอล
ผมยิงกันนะผมยิงกันนะ
ยิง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 มั่วๆก่อน น็อตขึ้นไปน็อต ขึ้นไปไล่กูอยู่หลังแล้วเชี่ย
พี่
ไม่เป็นไรรู้ว่าจะหลอกรู้ว่ามันจะหลอก
ตามพี่ตั้ม
พี่ เอาไปเอาไป
เดี๋ยวผมเบิ้ลคืนให้
เดี๋ยวรอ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 แชมป์เอาไป
เหนื่อยชิบหาย
แทงไว้ผมเบิ้ลคืนให้
ยิง
ไปดิ
ยิง โอ้ยไอ้น็อตขึ้นไม่ดิมึงมาอยู่อะไรเนี่ย
เข้าไม่เข้า สกัดให้ผมหน่อยพี่
ผมเลยพี่
ยังแป๊บนึง
นัทสกัดให้ผมหน่อยพี่เอาไม้ให้ผมหน่อยพี่
โอ้ยไม่ถึงเว้ยเชี่ยเอ้ย
ใจเย็นพ่อ
พี่นัท
รับหน้าอยู่
เฮ้ยล้างพี่ตั้มดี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 
ผมได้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 
ไม่ได้เลยไหนบอกได้อะ
ไม่ถึงไม่ถึง
พี่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ลงมาคนนึง
เราชนะแล้วพี่เราชนะแล้ว
หรือวะ
เฮ้ยพี่ผู้หญิงของผม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเกือบโดน
จบแล้ว ตั้มเปิด
MVP เว้ย
โอ้มึง
ทอง
พี่
ได้ได้ไงเนี่ย
ตั้มเบอร์ทอง
เอาอะไรไปได้วะ
เฮ้ย ยิง2จ่าย1โอ้โหสุดยอด
เอาให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ
เออ
ไม่ใช่เกมสุดท้ายนะคลิปสุดท้ายของตั้มเลยนะครับเพราะว่า
เดี๋ยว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 
<laughs> ไม่น่าจะลงเกมนี้แล้วไม่น่าจะ work นะเอาวันนี้พวกเราทั้งหมดก็ขอลาไปก่อนก็ชนะได้3เกมรวดเหมือนเดิมนะครับวับวาบด้วยแล้วก็ฝีมือด้วยนะคราวหน้าตั้มช่วยไปพัฒนาฝีมือหน่อยไม่งั้นก็ย้ายตัวไปเล่นกองหลังเลย
สนใจของผมนี่ใช้ฝีมือล้วนๆเลยพี่เมื่อกี้
โอเคครับพบกันใหม่คราวหน้ากับพวกเราครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
บอกฟ้าช่วยส่งใครให้มารักให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มีให้สดใส อยากขอแค่สักคนได้ไหม ก็มันเหงาเกินไป หัวใจอยู่